สวัสดีครับเอาละครับตอนนี้ช่วงนี้ระยะเวลานี้นะครับใครอยากได้รถนะครับใช้งานสักคันหนึ่งจะได้เป็นของตัวเองนะครับแต่ว่าไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะครับอ่ะว่าแต่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ก็ใช้อยู่ครับผมแต่นี่ครับผมท่านผู้ชม จ่ายเงินเพียง9บาทรับรถได้เลยนะครับตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับดาวน์9บาทยังไม่พอแค่นี้นะครับและมีขับฟรีอีก6เดือนนะครับประกันภัย1ปีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก1ปีนะครับรถทุกคันของเรานะครับบอกเลยว่าคัดสรรมาเป็นพิเศษนะครับรับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำแน่นอนนะครับอยากได้รถช่วงนี้รีบตัดสินใจเลยครับโปรโมชั่นแบบนี้บอกเลยว่าไม่มีมาอีกนะครับและหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับผมขับฟรี6เดือนบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับท่านผู้ชมนะมาดูรถกันครับผมนะฮะตัวอย่างรถยกตัวอย่างวันนี้สัก 10-20 คันนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับแต่ทางทีมงานเรามีรถประมาณ 300-400 คันนะครับถ้าท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วนะครับไม่ถูกใจรถคันที่ผ่านหน้ากล้องไม่เป็นไร inbox มาสอบถามกับทีมงานเราได้เลยนะครับเพราะว่าเรามีรถทุกชนิดนะครับเอาละครับมาดูรถคันแรกดีกว่านะครับคันนี้เป็น Isuzu นะครับ Blue Power 1.9 Highlander ปี 2016 นะครับผมตัว Z Passive ราคา 619,000 บาทคันนี้ดาว 9 บาทขับฟรี 6 เดือนนะครับท่านผู้ชมหาโปรโมชั่นแบบนี้ได้ที่ไหนไม่มีครับผมต้องมาที่ 999รถบ้านสุวิทย์หรือภัทรวิทย์ ออโต้นะครับตัวนี้นะฮะอีซูตัวนี้หรือว่าจะเป็นโตโยต้ารีโวแบบนี้ท่านผู้ชมนะครับใส่แม็กใหม่ยางใหม่นะครับนี่เลยนะฮะ แม็กใหม่ยางใหม่แบบนี้เราใส่ให้ของใหม่เลยนะครับนี่เลยท่านลูกค้าก็ไม่ต้องไปเสียเงินใส่เองนะครับคันนี้ปี 2016 ท่านผู้ชมนะครับปี 2016 ราคา 439,000 บาทนี่เลยครับผมดาวตามนี้นะครับดาว9บาทนะครับและยังไม่พอขับฟรีอีก6เดือนนี่นะครับขับหัวกับหางได้เลยนะฮะเป็นไงขับฟรี6เดือนนี้บอกเลยว่า ปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วนะครับเศรษฐกิจ มาปกติแล้วนะครับคันนี้ครับผม Toyota Revo ปี 2017 นะครับราคา 459,000 ดาว9บาทเช่นเดียวกันขับฟรี6เดือนด้วยนะครับตัวนี้เป็น4ประตูหลังคาคาร์บอยเป็นตัวเตี้ยนะครับตัวนี้ปี 2015 นะครับตัวนี้นะฮะ ราคา 569,000 บาทคันนี้ดาว9บาทขับฟรี6เดือนเช่นเดียวกันประกันภัยแล้วก็แถมให้นะครับรถทุกคันนี้บอกเลยว่าเช็คสภาพก่อนส่งมอบทุกคันนะครับโตโยต้ารีโวครับผมตัวนี้แต่งเป็นทรงยีราฟแคะนะครับนี่เลยดาว9บาทคันนี้ท่านผู้ชมอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหน inbox มาสอบถามได้เลยนะครับรายละเอียดเพิ่มเติม inbox มาสอบถามได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวหันไปดูรถเก๋งกันบ้างท่านผู้ชมนะครับหรือว่าจะเป็นแบบนี้ครับผมรถเก๋งนะครับขอรถเก๋งต้องดูนะฮะตัวนี้เป็น Honda City ปี 2016 นะครับราคา 469,000 บาทคันนี้ดาว9บาทขับฟรี6เดือนนะครับโอ้โหเป็นไง City คันนี้ครับผมนะราคาเบาๆ 319,000 บาทคันนี้นะฮะ 319,000 บาทชอบคันไหนแคปหน้าจอไว้ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับรีบมาอย่าคิดนานนะครับโปรโมชั่นนี้เดี๋ยวหมดก่อนเสียดายแย่เลยนะครับหรือว่าจะเป็นนิสสันอเมร่าแบบนี้นะฮะนี่ก็ดาว9บาทผมงดประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหราคา 339,000 คันนี้นะครับหรือว่าราคาเบาๆราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะครับผมเนี่ยนี่ครับคุ้มเงินคุ้มราคาประหยัดราคาประหยัดเงินต้องนิสสันอเมร่าคันนี้ครับผมปี 2013 ราคา 439,000 นี่ดาว9บาทขับฟรี6เดือนนะครับเป็นไงประกันภัยแถมให้นะครับวันรับรถท่านผู้ชมจ่ายเพียง9บาทนี้จบนะครับ อาเมล่าสปอร์ตเทคเราก็มีครับผมนะสปอร์ตเทคแบบนี้เราก็ดาวเพียง9บาทนะครับนี่เลยนะฮะหรือโตโยต้าวีออสนะครับแบบนี้นะฮะโตโยต้าวีออสแบบนี้ 369,000 บาทปี 2014 ดาว9บาทขับฟรี6เดือนนะครับเป็นไงนะฮะ โตโยต้ายาริสนะครับโตโยต้ายาริสแบบนี้สีส้มนะครับวันนี้ปี 15นะฮะ5ประตูนะครับแบบนี้ก็ดาว9บาทขับฟรี6เดือนประกันภัยแถมให้มีบัตรช่วยเหลือยามฉุกเฉินอีก1ปีนะครับรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์อีก1ปี เป็นโตโยต้าวีออสคันนี้ปี08ตัว G ตัวท็อปสุดเลยคันนี้ราคา 259,000 บาทคันนี้ผ่อนงวดประมาณ 5,000 ต้นๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าขับฟรี6เดือนหรือว่าครึ่งปีเป็นไง โตโยต้าอัลติสนะครับตัวนี้นะฮะปี 2013 ตัว 1.8e ราคา 369,000 บาทนะครับตัวนี้ หรือว่าตัวนี้ครับผมนี่เลย ใส่สเกิร์ตรอบคันนะครับสเกิร์ตรอบคันคันนี้ปี 2012 ครับผมราคา 339,000 บาท ดาว 9 บาทขับฟรี 6 เดือนนะครับรถเยอะแยะมากมายท่านผู้ชมนะครับ มองไม่เห็นคันไหนไม่ถูกใจคันไหนนะครับเดี๋ยว inbox มาสอบถามได้เลยหรือจะเป็นกระบะแล้วก็มีนะครับผมวีโก้แชมป์นะครับกระบะนะครับนี่แบบ cab smart cab cab เปิดได้นะครับตัวนี้นะ 379,000 บาทคันนี้ปี 14 นะครับ หรือแบบนี้ครับผมนี่เลยนะฮะ แชมป์ปี 12 ครับผม 369,000 บาทหรือว่าอยากได้ราคาเบาๆไหม นี่ครับผม มิตซูบิชิไททันนะครับปี 2012 คันนี้ราคา 319,000 บาทนะครับใส่แม็กใหม่ย่างใหม่โรเตียจัดส่งซิ่งให้นะครับขาซิ่งต้องชมวัยรุ่นสร้างตัวดูคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับไม่ซื้อไม่หายไม่ว่ากันกดแชร์ออกไปนะครับหรืออยากได้รถแบบไหน inbox เข้ามาสอบถามได้เลยหรือว่านี่เลยครับผม โตโยต้าวีโก้แชมป์ปี 2012 เป็นตัว E ครับผมแต่ว่าแปลงหน้าเป็นฟอร์จูเนอร์นะครับคันนี้ราคา 459,000 บาท ดาว 9 บาทเช่นกันนะครับทีมงานเราคอยให้บริการนี่เลยครับโอ้โหรีโวใส่แม็กเวลคนนี้โคตรหล่อเลยนะครับเป็นไงเดี๋ยวมาดูรถอีกกลุ่มหนึ่งท่านผู้ชมนะครับเรามีรถอีกกลุ่มหนึ่งนะครับจะให้ดูนะครับ นี่เลยเป็นอีโคคาร์นะครับ มิตซูบิชิมิราจนะครับแบบนี้นะฮะเราก็มีนะครับหรือว่าเป็น Honda Jazz นะครับ GE นี่โหคาซิ่งนะครับผมนี่เลยราคา 319,000 บาทโอ้โหท่านผู้ชม 319,000 บาทมีเบรก RPF1 ด้วยนี่เลยครับจากบริษัทเอ็นไกนะครับตัวนี้บอกเลยว่ายี่ห้อนี้แข็งแรงทนทานนะครับรถไฟเหยียบยังไม่แตกเลย <laughs> ล้อเล่นนะท่านผู้ชมนะครับหรือโตโยต้ายาริสนะครับตัวนี้5ประตูนะครับดาว9บาท ขับฟรี6เดือนนะครับท่านผู้ชม นะฮะลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับสามารถ inbox มาสอบถามได้เลยนะครับของเรามีอยู่4สาขานะครับนะฮะ หรือว่าเป็นตัวนี้ครับผม Isuzu Blue Power 1.9 ปี 2018 คันนี้ราคา 119,000 บาทนะครับ Blue Power 1.9 เครื่องยนต์ 1.9 โอ้ใหม่มากนะครับหรือเป็นรถตอนเดียวนี่เลยรถทำมาหากินนะครับ รถทำมาหากินนะครับ แบบนี้ใครจะวิ่งร่วมขนส่งนะครับ แบบนี้นะครับผมอีซูบูพาวเวอร์นะครับไม่ใช่ครับผมตัวนี้ขออภัยตัวนี้เป็นรถ1เป็นเครื่องยนต์2,500แต่ว่าแปลงหน้าเป็น Blue Power นะครับตัวนี้ รถตอนเดียวเราแถมนะครับนี่เลยอาจจะเป็นหลังคานะครับหรือว่าคอกเราแถมให้นะครับจ่ายเงินเพียง9บาทคุณได้รถทำมาหากินนะครับแบบนี้นะฮะเราจะมีทั้ง วีโก้แชมป์แบบนี้นะครับราคา 300,000 กว่าบาทนะครับหรือว่าจะเป็นแชมป์ แคปแบบนี้ใส่แม็กเรียบร้อยนะครับแบบนี้นะฮะ รถหลังคาเรามีตัวอย่างให้ดูนะครับโอ้โหนี่คันนี้สวยครับท่านผู้ชมนี่เลยรีโวครับผมใส่แม็กเวลนะครับทรงยีราฟแคะนี่เลย จ่ายเงิน9บาทได้รถสวยๆเท่ๆแบบนี้ไปครอบครองนะครับเป็นเจ้าของนะครับนี่รถตอนเดียวหลังคาแบบนี้เราก็มีนะครับอันนี้เป็นรีโวปี17นะครับผมราคา 479,000 บาทจ่ายเงินเพียง9บาทนะครับออกรถได้เลยท่านผู้ชมเรามีรถเยอะแยะมากมายอยากจะให้ดูชมบรรยากาศหน้าร้านนะครับไปดูข้างในไม่ใช่ข้างในข้างนอกนะครับ พวกยาริสแบบนี้เราก็มีนะครับนี่เลยนะฮะ มีนะครับ เดี๋ยวพามาชมบรรยากาศหน้าร้านกันนะครับ ตอนนี้เราตั้งอยู่ถนนพัฒนาการตัดใหม่นะครับ ใกล้กับสวนหลวงร.9นะครับกรุงเทพมหานครนะครับนี่เลยครับผมท่านผู้ชมนะไล่ไปก่อนนะครับรีโวนะครับแต่งซิ่งนะครับ Z Edition นะครับ นี่เลย Z Edition รีโวแต่งซิ่งนะครับตัวนี้นะฮะใส่ฝากระโปรงคาร์บอนรีโวแต่งซิ่งนะครับนี่เลยปี 18 นะครับอีซูดีแม็กไฮแลนเดอร์นะครับปี 07 4 ประตูตัวนี้นะครับราคา 329,000 บาท อีซูบูพาวเวอร์ 1.9 นะครับตัวนี้ปี 16 นะครับ อีซูบูพาวเวอร์ 1.9 ปี 18 4 ประตูนะครับตัวนี้ก็ 4 ประตูตัวนี้เป็นตัว Z นะครับ ดาวเพียง 9 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะอยากได้รถรุ่นไหนแบบไหน inbox มาสอบถามก่อนนะครับลูกค้าจะอยู่ที่ใดนะครับสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับของเราคือนะครับ 999รถบ้านสุวิทย์หรือภัทรวิทย์ ออโต้นะครับยินดีให้บริการนะครับผม inbox มาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ